กราบสวัสดีทุกท่านวันนี้ก็อยู่กับจารย์พีตีมือแตกนะจ๊ะมาวันนี้มันเกม YM นะลิงนะลิงสุดวาย มาวันนี้ไม่ที่ทุน299 บาท พูดแล้วคันแขวมาขอเบ็ด3 บาทไปก่อนเลย30หมุน มาชุ่มชุ่ม ชุ่มชุ่มเลย แบบว่าชุ่มชุ่ม เจ๋ ไปเรื่อยๆก่อน ดูก่อน3 บาทจะมาหรือเปล่านะ ต้องรอโซ่ปลดล็อก2 รอบนะ ถึงจะแบบ มีปรากฏการณ์พิเศษ โอเคมาปลดล็อกโซ่หนึ่ง โอ้โห อยากได้2 โซ่ โซ่หนึ่ง ไม่ถึงสักที โอ้โห ไม่ถึงอีกสักทีอีกแล้ว โอ้โห มาไม่สุดนะ เจช่องหนึ่ง โอ้ย เนี่ย แต่ยากอยู่ ไม่เข้าสักที วาย สวย คุณมา มาอีก ลงอีกสวย สวยมา คูณ8มา โอ้โห มาแล้วมาแล้ว เป็น3 บาทมาได้221นะ โอ้ย หลายเท่าอยู่ YJY ต่อ ไม่ลง ไม่ แหม เพิ่มเบ็ดกันหน่อย เพิ่มเบ็ดกันหน่อย จึงๆหน่อย50หมุน มา5 บาทก็250นะ ถึงมันก็ต้องมีแตกบ้างแหละวะ50หมุนเชียวหนา อุ้ย โอ้โห มาให้ยาก ปลดล็อกโซ่หนึ่ง เดี๋ยวจะเป็น8เลย ข้ามข้ามกระโดดกระโดด กระโดดไปเรื่อยๆ โอ้ โหเป็น5 บาทได้25 สตางค์ จะรู้ว่า เปิดเทอร์โบ วาย ไม่ลงอีก มา โอ้ เหมือนจะได้นะ อื้อหือ ตอนนี้ มาอีก วายต่อครับผม สวย มา โอ้โห133มาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ยมาแล้วเหวอมาแล้วหวา เปิดเทอร์โบถึงจะขึ้นหรือ ไม่ ได้มาแล้วเป็น8ปิดตัวบน เอ เอลงมา โอ้ นาฬิกาน่าจะเป็นสัญลักษณ์เยอะสุดนะ ท่านใดชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe คอมเมนต์คลิปให้กับจารย์พีตีมือแตกกันด้วยนะจ๊ะ ส่วนใครยังไม่อยู่ในกลุ่มนะจ๊ะกลุ่มปักหมุดที่คอมเมนต์คลิปนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายมีกิจกรรมแจกเครดิตฟรี50ในกลุ่มนะจ๊ะ ดูคลิปอย่ากรอคลิป แล้วดูว่าจารย์พูดคนรับในคลิปว่าอะไร นะ เอาวะ วาย โอ้โหไม่มีตัวต่ออีกแล้ว วายเนี่ยไม่มีตัวเชื่อมต่อเลย โอ้เนี่ยลงดีนะ แต่ไม่มีตัวต่อ ก็ยากอยู่ อันนี้ก็ยากอยู่ 2เนี่ยเห็นนะ scatter เข้าแล้วครับผม เอาลิงจ๋อ จ๋อเจ๊กเจี๊ยก คูณอีก เออ คูณอีก2ดอกนี้ได้มา348กำไร ติดตัวอะไรลงก็ได้ ตัวอะไรลงก็ได้ เออ เออ 195สวย เงินรางวัลซุปเปอร์เมกะ460ขอดูได้ทั้งหมดเท่าไหร่ ขอดูได้ทั้งหมดเท่าไหร่ โอ้โห 1,478 โอ้โหเงินรางวัลรวมซุปเปอร์เมกะ 1,500 2,000 มาแล้วนะ 24บอกแล้วอะไรลงก็ได้ คูณหนักจริงนะ โอ้คูณหนักจริง อื้อหือ ไปหมดสุดท้ายโค้ดรับวันนี้คือ ลิงกินกล้วย ผลลัพธ์คลิปนี้คือลิงกินกล้วย มา J Y โอ้โห scatter 2ตัว นึกว่ามีแถบ นึกว่ามีแถบ อื้อหือ มา สำหรับคลิปหน้าเป็นเกมอะไรหรือใครอยากให้จานรีวิวเกมไหนของค่าย PG ทุนเท่าไหร่ไปเท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะ ส่วนคลิปหน้าเป็นเกมอะไรก็ติดตามในช่องจารย์พีตีมือแตกนะจ๊ะสำหรับวันนี้จารย์พีคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า